สามชั้นกระป๋องนะคะ ค่ะมันก็จะเป็นกระป๋องประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ หมูสามชั้นโอ้เลิศนะมันก็จะเป็นอารมณ์แบบหมูสามชั้นในน้ำซอสนะคะเพื่อนๆนะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไป test ไปชิมกันเลยค่ะ ดมที่หอมไหม
หอมมากเลยครับอุ้ยน่ากินมากเลยครับ
อุ้ย น่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปลอง test กันนะคะ ว่าลองคล้ายๆหมูพะโล้อะค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามันจะแบบว่าเป็นชั้นแบบว่ามันๆอ่ะ อืม ลองกินสิลูกอ่า อ่า อ่ะเป็นไงครับ ไหนบอกรสชาติสิ
อร่อยมากเลยครับ
ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเพื่อนๆอืม ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะต้องสั่งมาได้ค่ะ อินเทอร์เน็ตนะคะ กระปุกละประมาณแปดสิบบาทค่ะ รอดตายแล้วพวกเรา โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ